ผมนะครับมีแจ้งไว้ก็คือเรื่องของการแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะขายออนไลน์ต่างประเทศเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเพิ่มรายได้นะครับอาจจะเป็นรายได้หลักนะครับเหมือนพวกผมก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นรายได้เสริมนะครับก็อันเนี้ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำกันเบื้องต้นว่าเราจะเริ่มที่ eBay หรือ Etsy ดีนะครับจริงๆมี สวัสดีครับผม P'Friend Train Lazada นะครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับและเป็น Lazada Certified Trainer ของ Lazada นะครับทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
ก็ของเฟิร์นเนี่ยจริงๆก็เริ่มจาก eBay ก่อนพี่เฟนสักปี2ปีมั้งคะก่อนพี่เฟนก่อนแล้วก็ ค่อยๆขยับมาทำ Etsy แล้วก็มันจะมีตลาดออนไลน์ต่างประเทศก็จะเป็นพวก KDP อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นตลาดดิจิทัลแต่ดิจิทัลที่แบบอยู่ในแพลตฟอร์มแบบไม่ได้แบบเป็นวาดอะไรขนาดนั้นจะเป็นพวกหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็น
อา
Create Space อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำ Etsy จนเหมือนกับว่าจากที่ไม่มีความรู้เรื่องจิวเวลรี่จนตอนนี้ก็จะมีช่างแบบมีทีมช่างแล้วกันที่เราไป outsource มาได้แล้วก็ให้เขาผลิตงานให้คือชิ้นเดียวมันก็ผลิตได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ถือว่าอยู่มานานในตลาด
อา ครับ
Etsy แล้วก็มีช่วงที่ดีและไม่ดีช่วงที่แบบ เหมือนหรือช่วงนี้จริงๆก็ไม่ค่อยดีค่ะอันนี้ยอมรับแต่ว่า เฟิร์นแค่มองว่าถ้าเรา พอมันไม่ดีอ่ะคนที่เขาไม่ไหวเขาจะออก แต่ถ้าเกิดคนที่ยังอยู่ได้ยาวๆ maintain ไปได้เรื่อยๆเพราะอย่าลืมว่าเราไม่มีค่าเช่าร้านเราจะเสียเงินก็ต่อเมื่อเราขายได้ถูกไหมคะ
อือฮึ อาถูกครับ
มากสุดของ Etsy ก็อาจจะมีค่าวางสินค้านู่นนี่นั่นแต่เรายังอยู่ในตลาดอ่ะมันก็ยังไปจังหวะที่มันดีเราก็ยังอยู่ไงจังหวะมันไม่ดีเราก็อยู่แต่มันก็คงไม่ได้แบบว่าทำอันนี้เดียวเพราะว่าเหมือนถ้าเป็น
<coughs>
Etsy ตอนนี้เฟิร์นก็จะมีต้อง physical และดิจิทัลphysical มันเงียบก็ไปทำดิจิทัลอะไรแค่นั้นเองคือ
อืม อา
เหมือนตามหัวข้อเราว่าขายเริ่มที่ไหนดีกว่ากันใช่ไหมถ้าเริ่มอ่ะเฟิร์นว่าจริงๆต้องถามตัวเองเนาะว่าตอนนี้มีสินค้าอะไรแล้วดูสินค้าอะไรบ้างขายได้ทั้ง2 marketplace สินค้าอะไรได้ขายได้ marketplace เดียวอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าของเฟิร์นก็ประมาณเนี้ยตอนหลังๆก็แล้วผลิต OEM Jewelry ด้วยออกแบบอะไรอย่างเงี้ยใครอยากได้ Jewelry แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยมีช่างเจียพลอยให้มีทุกอย่าง
อา ครับ
ทำไม่ได้ประมาณนี้
ก็คือ นะครับคือเฟิร์นกับผมเนี่ยเริ่มต้นจาก eBay มาเหมือนกันนะครับอาจจะใกล้ๆเคียงกันแหละนะครับคือขายจาก
ใช่
eBay ก่อนเพราะสมัยก่อนน่ะต้องบอกสมัยก่อนนะเพราะมันย้อนไปเป็น10กว่าเป็น10ปีเพราะผมเริ่ม eBay ปี 2015นะครับแล้วคราวเนี้ย
ค่ะ 10 กว่าปีแล้ว ของเฟิร์นน่าจะ eBay 2012 12 13อ่ะ
เห็นไหมก็อยู่ไม่ใกล้เคียงกันแล้ว
ประมาณนั้น
ในยุคนั้นน่ะในยุคช่วงต้นปี2000กว่าๆเนี่ย eBay กับ นะครับกับ Amazon เนี่ย
Amazon
ทั้งสองที่มันเป็นแพลตฟอร์มใหญ่ที่ใครอยากจะขายของไปต่างประเทศก็ต้องไปลง
ใช่ใช่
ก็ต้องไปลงขาย eBay เกิดก่อนตามมาด้วย
ตอน
Amazon นะแล้วก็มา Etsy
ใช่ๆเพราะตอนยุคเฟิร์น
Etsy ครับ
eBay แล้วก็ Amazon คนไทยขายไม่ได้ตอนปี 2011-12 ตอนช่วงนั้นน่ะคนไทยขาย
อา
Amazon ไม่ได้แต่เว็บ Etsy เป็นเว็บงานฝีมือซึ่งเหมือน eBay จะมีสินค้าประมูลอะไรอย่างงี้เนาะก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่ของ Etsy อะเฟิร์นก็ไปเจอตรงที่ว่ามันมีสินค้าที่ขายใน Etsy ได้ราคาดีกว่า eBay อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้น
อา
มันก็จะมีความเกี่ยวข้องกันของ
นะครับ
2 ตลาดนี้แล้วกัน
อาครับผมอ่ะโอเคคราวเนี้ยอันดับแรกเนาะคือที่วันล่าสุดอะผมรู้สึกได้ยินว่าฝั่ง Etsy อะจะมีปัญหาเรื่องไม่ได้มีปัญหาดิช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกดสมัครยากยังเป็นอยู่ไหมครับเฟิร์น
ใช่ กดสมัครไม่ได้ยากค่ะ ตอนนี้มีปัญหาเรื่อง PayPal <chuckles> PayPal สมัครใหม่ไม่ได้
อืม
เอ๊ย Payoneer สิ เออ Payoneer พูดผิดติดปาก
อืม
Payoneer ตอนนี้เฟิร์นพยายามสมัครใหม่มาอาทิตย์เนี้ย สมัครไม่ได้ ขนาด คือมีนักเรียนน่ะค่ะสมัคร แล้วเขาสมัครไม่ได้ เฟิร์นเลยว่า งั้นเดี๋ยวเฟิร์นสมัครให้ ให้เขาสมัครเองแล้วเขาติด พอเราสมัครมันค้างหน้าเลขเบอร์มือถือ แล้วมัน submit ไม่ได้
อืม
แต่ทีเนี้ยตอนนี้เฟิร์นกำลัง test อยู่ว่า ถ้าใช้ปิงปองได้ไหม คือเฟิร์นมี account ปิงปอง แต่ตอนเนี้ยคือด้วยความที่ account เฟิร์นน่ะมันเต็มมือ เฟิร์นก็ไม่อยากจะซื้อ account เพิ่ม
ครับ
ไม่อยากทำ account เพิ่ม ก็เลยยังไม่ได้ test อะนะคะ
ปิงปองคืออะไรครับปิงปองคืออะไร
เออ ต้องบอกก่อนว่าการรับเงินต่างประเทศอะ เมื่อก่อนเราจะเป็น PayPal ใช่ไหมคะ
ครับ
ปัจจุบันก็จะมี
ใช่ๆ
Payoneer ซึ่ง Payoneer เนี่ยใช้ได้ทั้ง eBay แล้วก็ Amazon
อือฮึ
แล้วก็ตัวปิงปองเนี่ยเฟิร์น ตัวปิงปองเฟิร์นไม่แน่ใจว่า ของ eBay รับได้ไหม ใช้ได้ไหมปิงปอง
ไม่ๆ eBay ให้เข้า
อันนี้เป็นปิงปอง
Payoneer อย่างเดียวเลย
อ๋อ Payoneer อย่างเดียว โอเค
อา Payoneer เลยตอนนี้
ถ้า
eBay
โอเค เพราะว่าตัวของ Amazon น่ะค่ะ ใช้ปิงปองก็ได้ ใช้ Payoneer ก็ได้ เรตตอนเนี้ยของปิงปองอะดีกว่า แต่ก็พอสักพักก็เหมือนกันแหละ พอคนเริ่มใช้เยอะ เดี๋ยวเขาก็จะมีกระบวนการของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
เออประมาณนั้น แล้วตอนเนี้ยของ
อา
Etsy อะค่ะ คือของ Payoneer เนี่ยสมัครใหม่ ตอนนี้เฟิร์นสมัครไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใครสมัครได้นะ ถ้าสมัครเนาะ เออ แจ้งเฟิร์นหน่อยว่าสมัครได้ไหม เพราะของเฟิร์นน่ะลองแล้ว ลองเองไม่ได้ นักเรียนมันก็ทำไม่ได้ แล้วก็กำลังคิดว่าเดี๋ยวจะใช้ปิงปอง ซึ่งก็เป็นการรับเงินเหมือนกันเนี่ยแหละ
อือฮึ
เพียงแต่ว่าปิงปองอะค่ะ
ครับ
ด้วยความที่ Etsy อะค่ะ ประเทศไทยอะจะโดนบังคับว่าให้ใช้ Easy Payment แล้วก็ต้องเป็น Payoneer นึกออกใช่ไหม
อืม
เฟิร์นก็เลยมีความกังวลว่าถ้าเป็น
อืม
Physical Product เนี่ย มันจะมีผลเรื่อง original ของสินค้าไหม ซึ่งเฟิร์นเคยถามในกลุ่ม Etsy เฟิร์นอะเนาะ คนที่อยู่เขาก็บอกว่ามันสมัครได้มันไม่เกี่ยวกัน คือเมื่อก่อนมันล็อก ตอนสมัครครั้งแรกมันจะล็อกเลยว่าคุณเลือก ถ้าเราเป็นแบบเราเป็นประเทศไทยอะมันล็อก เออ แต่ตอนเขาบอกไม่ล็อก แต่เฟิร์นขอไปดูก่อนอันเนี้ย ซึ่งถ้าคนใหม่นะคะ จะมีประเด็นเรื่องนั้นแค่นั้นเอง
อืมโอเค
แต่เรื่องสมัคร account ใหม่ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้น เมื่อก่อนมันจะมีเรื่องแบบว่าบางคนลงดิจิทัลแล้วอยู่ๆโดนแบนใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่มีค่ะ
ครับ
ประมาณนั้น
อืมโอเคเนาะ
การสมัครยังปกติ
อ่าก็อัปเดตก็คือเรื่องสมัครอ่ะใครสมัคร
การสมัครปกติเลย
Account อ่ะไม่ว่าจะเป็น eBay หรือ Etsy อ่ะผมว่าไม่ได้ยากความยากคือสมัครบัญชีรับเงินแล้วเอาไปลิงก์กัน
ใช่ๆ ผูกบัญชี ใช่
เอาไปผูกบัญชีกันอันนี้คือยากที่ผ่านมาถามว่าเจอไหมเจอหลายคนไม่ผ่านสักทีกดสมัครนะครับฝั่งPayoneer เนี่ยบางทีก็ติดตรงนั้นติดตรงนี้ผมก็เคยเจอ
เออ ๆใช่ไหม
มันก็ก่อนหน้านี้มีมันก่อนหน้านี้มันเป็นมาตลอดแต่บางคนได้บางคนไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยอยากให้รอหรือว่า refresh หน้าจอสักนิดนึงหรือไม่ก็ลองกดสมัครใหม่อันเนี้ยบางทีมันจะได้ไม่รู้ว่าติดอะไรเหมือนกันมันเป็นบั๊กของระบบอ่ะเออเนี้ยไม่แน่ใจแต่ว่า
อืมๆๆ อืมๆ เพราะว่าเฟิร์นไม่แน่ใจ ของพี่ของพี่เฟนน่ะค่ะ พี่เฟนยังมี Account Manager อีกไหม เพราะว่าของเฟิร์นน่ะ คุณที่ดูแลตอนเนี้ยแกไม่อยู่แล้วไง แล้วเฟิร์นเลยแบบติดต่อใครไม่ได้ของ
เหมือนกันคนเดียวกัน
Payoneer ใช่ไหมคุณชื่อคุณรอนใช่ไหมคะเออคุณรอน
คนเดียวกันคนเดียวกันคุณรอนคุณรอนคุณรอนแกออกไปแล้ว
เพราะตอนนี้เขาไปอยู่ฮ่องกงแล้ว
มี
ใช่ๆ
แต่ส่งเมลมา
ๆ
มีแต่ส่งเมลมาแต่ว่ายังไม่เคยเจอไม่ได้คุยนะฝั่ง
อืม
Payoneer เดี๋ยวพยายามจะแบบหาทางเพราะว่า Payoneer ประเทศไทยรู้สึกเมื่อก่อนมันเคยมีเบอร์โทรแต่ตอนหลังโทรไปแล้วไม่ติดไม่ได้
ไม่มีไม่มีแล้วค่ะ เมื่อก่อนมันจะมี
ไม่มีแล้ว
LINE ด้วย มีอะไร เดี๋ยวนี้มันไม่มี
ใช่ๆ
อืม ไม่มี
ก็ต้องลุ้นเอาเนาะเรื่องก็ยากตรงสมัครตรงนี้แหละนะครับแต่ถ้าผ่านได้ก็คือจบเพราะง่ายเสียดายอ่ะตอนแรกพี่สมัครไว้2
ใช่ๆ ๆ อา
account Payoneer แล้วพอไม่ได้ใช้อีกอันนึงเขาปิดไปคือแบบ
เหรอ? เดี๋ยว ทำไมมันสมัคร 2 แอ็กเคานต์
เสียดาย
ได้อะพี่ มันยืนยันบัตรประชาชนนะ
สมัครได้ สมัครได้
อ้าว เหรอ?
คืออย่างนี้สมัครได้เพราะอะไรหนึ่งสมัครในนามบริษัทและสมัครในนาม
อ๋อ
บุคคล
ค่ะ โอเคเข้าใจแล้ว
อันนี้คือได้ 2แล้วเห็นไหมในนามบริษัท 1 แล้วก็ในนามบุคคล 1
อา ๆเข้าใจๆอ๋อแล้วพูดถึง อีกอันหนึ่ง ก็คือว่าพูดถึงเรื่องนี้เนาะ ก็นึกขึ้นได้ว่า เฟิร์นมีช่วงหนึ่งที่ Payoneer มีปัญหาโดน hack อะไรกันใช่ไหม คนช่วงหนึ่งอะที่เขามีปัญหากันนู่นนี่นั่น
ครับ
เฟิร์นถามคนที่เขาเป็นรูปแบบบริษัทเป็น Payoneer ของระบบเนี่ยไม่โดนนะ คนที่มีปัญหาช่วงนั้นจะเป็นแบบบุคคล อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็
อืม ครับ
ที่บอกเนี่ยไม่ใช่ให้กลัว แต่ให้ระวัง เพราะว่าของ Payoneer มันจะทำบัตรเครดิตเสมือนได้ไงคะ เออ อันนี้ก็ต้องระวัง คือมันจริง ๆ มันทุกแพลตฟอร์มแหละ มันจะมีปัญหากระจุกกระจิกอะ ที่เล่าให้ฟังให้เห็นปัญหาก่อนน่ะ ไม่อยากให้กลัว แต่อยากให้เห็นว่าเราต้องระวังอะไรบ้างเนาะ เออ แต่ว่าถ้ามีปัญหาจริง
อือฮึ
ๆ ก็คือเหมือนติดต่อเฟิร์นหรือติดต่อพี่เฟรนด์ก็ได้ค่ะ ให้มาคุยมาถามว่า 1 2 3 4 อะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามช่วย พยายาม support เนาะ เออ
นะ
จะเรียนไม่เรียนไม่ได้
ครับสำหรับใครที่อยากเริ่ม
ใช่ ๆ คือเรียนไม่เรียนไม่ได้สำคัญนะถามได้
ครับ สมัครร้านสมัครร้านไม่ได้ยากสมัคร
อา
Payoneer ยากกว่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดแรกเนาะเดี๋ยวเราใครอยากดูคลิปสมัครของ
อา อา อา
eBay ผมมีใน YouTube ใน Facebook มี
อาๆ
นะครับไปดูได้เดี๋ยวส่งลิงก์ให้แล้วก็เดี๋ยวว่าอาจจะต้นปีหน้าอาจจะลองทำคลิปใหม่อัปเดตขึ้นมาอีกสักอันนึงเพราะว่า
อือ ๆ อือ ๆ
ที่ทำไว้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่มันยังใช้ได้นะนะครับคราวนี้
ใช่ๆ
คำถามวันนี้นะครับที่จะคุยกันคือ eBay หรือ Etsy เดียวกันนะครับเดี๋ยวอยากให้เฟิร์นแนะนำ Etsy ก่อนว่าณวันนี้
อาได้ค่ะ
ถ้าคุณสมบัติของผู้ขายอ่ะถ้าวันนี้ เรามองที่ Etsy เราต้อง มีอะไรบ้างเช่นเราต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรหรือมีความชอบมีความชำนาญหรือเหมาะกับ Etsy ใครที่จะเหมาะจะขายใน Etsy
อา โอเค เหมือนที่ Etsy อะค่ะ เป็น ต้องบอกก่อน Etsy เป็นสินค้างานคราฟต์ งานฝีมือเป็นหลักเนาะ ลูกค้าจริง ๆ ฐานลูกค้าต่อให้ปัจจุบันเขาเปลี่ยนรูปร่างรูปทรงอะไรไปไง เขาจะมีกลิ่นอายของแบบพวกหนังสือบ้านและสวน หนังสือขวัญเรือน <chuckles> โบราณนิดหนึ่งนะ เออ มันจะดูแบบเป็นอย่างงั้น ฟีลเขาเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นคนที่มาซื้อของใน Etsy อะค่ะ มีกำลังที่จะจ่ายสินค้าที่มีคุณภาพ สื่อสารได้ดีและสวยและเหมาะ โดยเฉพาะสินค้าที่ Customize ได้ หมายความว่า ใส่ชื่อใส่อะไรซึ่งเดี๋ยวนี้มันใส่ได้หมดทุกอันถูกเปล่าคือมันไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อนแบบกระเป๋าหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยถามว่า
อืม
1คุณควรจะชอบสินค้างานคราฟต์แล้ว1มีความเข้าใจมีความรู้ถ้าผลิตเองไม่ได้หาแหล่งได้และตอบขั้นตอนการผลิตได้แค่นั้นเองถ้าเขาสุ่มตรวจเขาจะถามขั้นตอนการผลิต ทีเนี้ยพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะค่ะ พอเสร็จแล้วเวลาเราลงขายอะค่ะ ก็แค่ถ่ายรูปให้เห็นในหลายๆมุมมีหลายๆสีให้เลือกหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งของ Etsy เป็นสินค้า Customize เนี่ยมันรอได้สูงสุด max สุดประมาณเมื่อก่อนน่ะ6เดือนแต่ล่าสุดที่เฟิร์นอัปเดตอะประมาณ2เดือนครึ่งนะถ้าจำไม่ผิด2เดือนครึ่งก็คือประมาณ40เอ๊ย60วัน70
อืม
75วันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นประมาณ2เดือนครึ่งค่ะ
Etsy ได้ Etsy ได้ทักได้ทุกกลุ่มสินค้าไหมถ้าพูดจริงๆอ่ะ
สินค้า เดี๋ยวนะนึกกำลังนึกหมวดที่ไม่ได้ก็อาจจะเป็นพวก
ทุก อืม
อาหารไม่ค่อยเห็นที่แบบต่างประเทศส่งเข้าเห็นในเขาขายกันเองในอเมริกาอย่างงี้แล้วกันไม่ค่อยเห็น
อืม อ่า อ่ะ ยานยนต์นะไม่ได้แน่ๆหมวดรถยนต์นะไม่ได้แน่ๆ
อา
auto part ไม่สามารถลง Etsy ได้อ่า
เออๆอันนี้เฟิร์นไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้ไปเห็น
หมวด เพชร supply
แต่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคยเห็นไม่ใช่ไม่ได้แน่คือมันไม่เคยเห็นว่าใครจะมาซื้อยานยนต์ในนี้ ใช่ไหม
อา
pet supply ได้แฟชั่นได้
แต่อะไหล่ถ้าเป็นของ Vintage ก็อาจจะได้หมายถึงว่าเป็นของสะสม Vintage
อ่าก็อาจจะได้ก็อาจจะได้อ่า
เออก็ต้องเป็นอีกหมวดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ของที่ไม่ก็ของเหยียดผิวอะไรพวกอย่างเงี้ยที่ดูแล้วแบบอันนี้ไม่ค่อนต้องบอกงี้เล่าถึงเรื่องนี้ดีกว่าถ้าให้เห็นภาพ
ครับ
Etsy เขาเป็นคนค่อนข้างจะ เรื่องของมนุษยชาติอะไรประมาณเนี้ยเขาไม่ได้แล้วก็เขาเป็นแบบ ก็รักประเทศเขาเยอะประมาณหนึ่งช่วงหนึ่งที่อเมริกามีเอ๊ยที่รัสเซียกับยูเครนใช่ไหมที่เขา ยิงกันอะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ย account ใน Etsy ไม่มีประเทศรัสเซียนะคะเขาแบนไปเลยทั้งประเทศ
อืม อืมครับ
อะไรแบบนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ของก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะของที่มัน บางคนบอกว่าคุณเฟิร์นพี่เฟิร์นเนี่ยเห็นสินค้างานจีนแล้วทำไมเขาไปขายได้บอกขายได้แต่ว่าถ้าเขาสุ่มตรวจเหมือนที่บอกไงคุณก็ตอบให้ได้ว่ามันเกิดมันผลิตยังไงหรือถ้าเกิดคุณบอกว่าของคุณเป็นมี partner ผลิตให้คุณก็ต้องอธิบายได้คุณเลือก
อือฮึ
partner อันนี้เพราะอะไรอันนี้ก็เป็นหวีใช่ไหมแล้วก็เลเซอร์บ้านเราน่าจะมีเครื่อง
หวีเหรออ๋อหวีใส่ชื่อใส่ชื่อได้อาโอเคอันนี้ถือว่าเป็นไอเดียนะ
ใช่ หรือบ้านเราชอบเดี๋ยวนี้จะชอบเห็นกิ๊บใช่ไหมกิ๊บของงานเรซินอะไรก็อย่างเงี้ยค่ะงานไม้แต่งานไม้อาจจะต้องระวังเรื่องชิปปิงเพราะว่าเหมือนของฝั่งเฟิร์นน่ะ
ครับ อืมๆๆ ถือว่าเป็นไอเดีย อา
PP ก็ไม่รับเลยที่เป็นงานไม้แต่ของ Fast Ship น่าจะรับใช่ไหมเอออันนั้นก็ต้องเช็ก
อาอันนี้เสื้อ อานี่
นี่จะเป็นเรื่องขนส่งเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน
อันนี้ เรามาดูอันนี้หมวดสัตว์เลี้ยงอืม
กับอีกอันหนึ่ง ใช่หมวดสัตว์เลี้ยงก็น่ารักค่ะจริงๆหมวดสัตว์เลี้ยงแล้วก็หมวดพวกที่เป็น
ครับๆเอาต่อเลยต่อเลย
งานแต่งงาน Anniversary อะไรพวกเนี้ยค่ะชอบเขาจะชอบ
อืม
ลูกค้าเขาจะเป็นประมาณนั้นพอดีหันไปอ่านมีเห็นมีคนพิมพ์ข้อความ แล้วก็เนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสไม่เขาแค่สวัสดีไม่มีอะไรค่ะยังไม่มีคำถามยังไม่เห็นคำถาม
อ้าวเหรออ่ะเดี๋ยวขออนุญา ตไปดู อ๋อโอเคครับ
อา สวัสดีค่ะ ก็มีช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าหนาวแหละเดี๋ยวมันจะขายดีเนี่ยช่วงเดือนเนี้ยเดือนนี้กับเดือนหน้าจะเริ่มขายดีของเฟิร์นร้านเฟิร์นเองอะค่ะจะไม่ ship แล้วหลังวันที่5ธันวาหมายความว่าถ้าออร์เดอร์หลังวันที่5ธันวาปุ๊บ
หือ
ทุกอย่างจะถูกส่งปีหน้าหมดเลย ซึ่งลูกค้า
เพราะว่าอะไรครับ
Etsy ยอม เพราะว่าเฟิร์นไม่อยากมีปัญหาเรื่องชิปปิงแล้วก็ไม่
เหรอ อืม
อยากมีปัญหาเรื่อง อะไรนะเรื่องแบบว่าเขาต้องการของให้ทันคริสต์มาสซึ่งมันไม่ทันแน่นอนเฟิร์นจะเขียนเลยว่าเนี่ยช่วงเนี้ย
อือฮึ
กรุณาขอความกรุณาสั่งของก่อนวันเท่านี้ๆอะไรเงี้ยเฟิร์นจะเขียนประกาศทุกปีเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าแล้วเขายอมนะเขาก็รอแล้วเขาก็เข้าใจแต่ก็คือช่วงนั้นน่ะ เราก็จะ inbox หาลูกค้าทุกคนเลยว่าถ้าเกิดเขาสั่งมาจากหลังช่วงนั้นคืออย่างงี้ต้องบอกก่อนว่า Etsy เราสามารถขยับ processing time หมายความว่าขั้นช่วงเวลาการผลิตงานนะไม่ใช่ shipping time นะมันเป็น processing time ก็คือสมมุติว่าเมื่อก่อนสินค้าเฟิร์น7วันส่งใช่ไหมพอเขาสั่งปุ๊บมีเวลาผลิต10วัน7วันแล้วก็ส่ง
อื้อฮืออืม
พอเสร็จแล้วอะค่ะ ช่วงนั้นน่ะเฟิร์นจะบอกเลยว่า ใช้เวลาประมาณ3อาทิตย์ซึ่งมันก็จะไปช่วงประมาณต้นเดือนมกราแล้วถึงจะส่ง
จริงๆ lead time ในการส่งอะ
ซึ่งเขารอค่ะแต่เราก็จะ inbox ไปด้วยว่าเฮ้ย
เฟิร์น อือฮึ
คุณสั่งมาช่วงนี้นะมันจะส่งหลังปีใหม่เลยนะคุณโอเคไหมถ้าคุณไม่โอเคเรายินดีคืนเงินแต่เรา
อือฮึ
refund เงินเราไม่สามารถคืนค่าบริการได้นะเพราะ Etsy เขาเก็บอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยเป็นเหมือนเป็น pattern น่ะค่ะซึ่งถ้าลูกค้าคนไหนโอเคเขาก็รอถ้าคนไหนเขาบอกอุ๊ยเขาไม่โอเคเขาก็ยอมรับได้ว่าเราไม่ได้คืน100%เพราะว่ามันโดนหักค่า
อืมครับ
fee ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราจะบอกว่าอันเนี้ยเงินน่ะไม่ได้อยู่ที่เรานะแต่มันอยู่ที่ระบบ เราคืนให้คุณ100แต่ว่า มันโดนหักไปอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองค่ะ
Lead time lead time Etsy เยอะมากเลยเนาะ คือเยอะมากแบบหมายความว่า
พี่เฟรนเฟิร์นได้ยิน ได้มันเสียงกระตุกอะค่ะพี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะพี่เฟรนเดี๋ยวเฟิร์นขอ
นะครับก็ใครที่เข้ามาเนาะก็ดีเดี๋ยวผมเปิดหน้า Etsy ให้ดูจะเห็นว่างานมันหลากหลายมากแล้วก็ lead time ในการจัดส่งอ่ะมันเยอะมากถ้าเกิดใครเห็นแวบๆเมื่อกี้เมื่อสักครู่เนี้ยผมเปิดสติ๊กเกอร์ให้ดูสติ๊กเกอร์ยังมีคนขายเลยออกแบบลายอะไรต่างๆเห็นไหมคือมันเป็นของที่เราเห็นอยู่แล้วเรามีอยู่แล้วแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราต้อง ดีไซน์ให้เป็น นะครับดีไซน์รวมถึง เขาเรียกอะไรรู้ว่าลูกค้าแต่ละประเทศในต่างประเทศอ่ะเขา มีความชอบอะไร ใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอเคไหมเสียงมันดีเลยไหม ได้ยินเนาะ อ่ะโอเคนะครับไปต่อกันใครที่มีคำถามพิมพ์มาได้เลยนะครับเนื่องจากว่าผมก็จะพูดกันไปเรื่อยๆนะก็จะเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้คือในฝั่ง Etsy ก็คือข้อดีก็คือว่าเราสามารถหางานที่อยู่ในประเทศไทยหาโรงงานหรือใครที่มีความเก่งในเรื่องความชำนาญเรื่องการออกแบบการหาโรงงานผลิตการหาแหล่งต่างๆแล้วก็ดูแบบนะครับแล้วก็เอาไป เฟิร์นเสียงมันเข้าในโทรศัพท์ใน นี้
พี่เฟรนคะโทษทีเครื่องเฟิร์นน่าจะ delay แต่พอเฟิร์นฟังจากในมือถือมันจะสะท้อน
ครับผม
เสียงพี่เฟรนอะเดี๋ยวเฟิร์นหาวิธีแก้แป๊บหนึ่งนะคะ
ได้โอเคครับเดี๋ยวผมอธิบายไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ทางฝั่งเฟิร์นปิดไมค์ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวลองหรือเปิดไมค์ไว้ก็เดี๋ยวลองแก้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันก็คือผมสรุปนี้นะ ถ้าใครสนใจอยากจะเริ่มต้นขายของออนไลน์เป็นอีกในฝั่งต่างประเทศเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ผมจะบอกว่ามันไม่ได้ขายได้ทันทีในวันแรกที่ลงขายเหมือนขายในไทยนะขายในไทยวันนี้คุณไปยืนไลฟ์ขายปึ๊บปึ๊บทำคลิปลงไปมีคนปักตะกร้ามันอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นเลยแต่ฝั่งต่างประเทศอย่างที่ผมทำอ่ะมันไม่ได้วันนี้ว่าคุณลงปุ๊บคุณจะขายได้ไม่ใช่แต่ถ้าเรานะครับรู้ว่าลูกค้าต่างประเทศอ่ะเขาซื้ออะไรซื้อเมื่อไหร่ซื้อประมาณไหนรูปแบบประมาณยังไงแล้วเข้าใจระบบการขายอะครับมันจะสามารถทำเงินแล้วมันอยู่ได้ยาวเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าฝั่ง eBay กับ Etsy เนี่ยอยู่มานานมากอยู่มานานกว่า
อ่ะโอเคละ
Lazada Shopee TikTok อีกเขาก็อยู่ของเขาได้นะครับเขาก็มีวิธีการคือปรับนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆแต่ก็คือไม่ได้แบบโอ้โหมันแบบพวกฝั่งแอปจีนเนี่ยแอปจีนคือแบบนี้จะปรับแม่งทุก3เดือน6เดือนแต่เขาเนี่ยอาจจะปรับสัก2ปีครั้งปีละครั้งค่อยๆปรับรูปแบบปรับ pattern ปรับวิธีการลงขายปรับต่างๆซึ่งเราก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้
โอเคค่ะพี่เฟรนเสียงเฟิร์นกลับมาแล้ว
มาต่อที่ Etsy ก่อน Etsy คือ1ของที่นะครับมีความสวยความงามมีรูปแบบเฉพาะของมันเอง งานออกแบบ งานที่ คนสามารถเอาซื้อไปแล้วมีคุณค่าทางจิตใจมีคุณค่าในเรื่องของรูปแบบเฉพาะในแต่ละช่วงเวลาที่เขาอยากจะได้
ของ ถ้าง่ายๆพี่เฟรนมันก็คือของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลกอะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง processing time ใช่ไหมprocessing time อะเหมือนที่เฟิร์นบอกเราทำได้ถึงประมาณ2เดือนครึ่ง
ใช่ๆ
แต่เฟิร์นจะเริ่มสตาร์ทที่ประมาณ7วัน7 business day ด้วยนะมันไม่ใช่7 day อะมันเป็น business day มันไม่นับเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือนั่นแหละเราก็คือลูกค้า
อือฮึ อือฮึ อืม
Etsy เป็นลูกค้าที่ยอมรอสินค้าค่ะแล้วเขาก็ถึงกับบางประเทศที่เฟิร์นไม่ส่งแต่ถ้าเขาชอบอะเขาก็จะ inbox มาฉะนั้นถ้าช่วงนี้ขายอเมริกาไม่ได้ขายประเทศอื่นไปค่ะหรือสมมุติถ้าสินค้าเราแบบมันแตกต่างแล้วมันดีจริงๆอะ
อืม
เขายอมเสียภาษีค่ะเขายอมเสียราคาที่สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องแตกต่างอะเนาะ
อืม อืม ครับจริงๆจะบอกว่าลูกค้าต่างชาติอะ 90% น่ะเขาถ้าเขาชอบเขายอมจ่ายนะค่าส่งอะเขาไม่แบบ worry เลยคือเขาเอายังไงก็เอาอะเออแบบ
อือๆๆ ใช่
มีการอาจจะแบบมีการซื้อเพิ่มด้วยซ้ำถ้าเราส่งของดีไปให้เขาอาจจะมีการ reorder
อา กับอีกอันหนึ่งของ
เออมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
Etsy อะค่ะด้วยเฟิร์นว่าจริงๆทุกแพลตฟอร์มเฟิร์นไม่รู้ว่า eBay เป็นไหมนะสังเกตมาช่วงหลังอะร้านไหนที่มีคลิปวิดีโอจะอยู่ในช่วงแรกๆอะเสียเยอะ อันนี้จะเป็นหน้ารวมมันไม่ได้เป็น
อืมๆๆครับ
มันจะเป็นถ้าเฉพาะหมวดสินค้าที่มีวิดีโออะค่ะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อาๆไม่มี
อันนี้ไม่มีมันต้องเป็นหน้าเฉพาะสินค้าค่ะอันนี้ก็คือแบบว่าถ้าแต่การทำวิดีโอของเฟิร์นนี่ไม่ได้หมายความว่าชิ้นต่อชิ้นนะเหมือนเป็นภาพรวมเช่นเราขายเครื่องประดับเราก็จะเห็นว่างานเราเป็นยังไงแล้วมีภาพรวมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ขออนุญาตพามาดูนะจะเปิดไปเรื่อยๆนะครับเฟิร์นเฟิร์นพูดไปได้เลยเนาะถ้ามีอะไรพูดเดี๋ยวพี่เสริมให้อันนี้ก็จะเป็นหมวด
ค่ะ ได้ ค่ะ
Home and Living นะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาออกแบบ Home and Living อะไรบ้างอย่างเช่น ปลอกหมอน เขาจะสังเกตว่าช่วงนี้จะเป็นฮาโลวีนเนาะแล้วเดี๋ยวจะเป็นคริสต์มาสปีใหม่เขาก็
อืม ใช่ใช่ค่ะใช่ๆ
จะมี ขายนะครับงานพวกนี้ล่วงหน้า ใช่ไหม
ช่วงนี้ก็ของคือจริงๆ
อ่า
Home Decor ของ Etsy ขายได้เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะหรือบางคนออกแบบพวกแบบ
อืม
ใบการ์ดใบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีเครื่องพรินต์ของเขาหรือจะสั่งพรินต์ที่อเมริกาก็ได้ค่ะมี partner ที่แบบทำกรอบรูปอะไรอย่างเงี้ยถ้างานเช่นคนชอบถามเฟิร์นว่าเขาทำงาน art งานวาดรูปอะทำยังไงเฟิร์นก็บอกว่าก็สแกนแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปแล้วของอเมริกาตอนนี้มันมี partner ที่เป็นเหมือนร้านจักรวาลบ้านเราอะที่รับพรินต์งานอะพรินต์รูปอะค่ะเขาก็มีเหมือนกันที่นู่นก็มีของเขาก็จะมี
อืม ครับ
มีดีกว่าของเราด้วยของเขามันมีแบบผ้า canvas อะไรอย่างงี้เลยแบบไม่ใช่แค่กระดาษฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีหมดเลย
ถ้า
ของเขามันก็จะ
ถ้าให้แบบถามไอเดียผมเนาะคือจริงๆประเทศไทยมันมีร้านที่เขารับพวกทำป้ายใช่ไหมทำงาน
อาๆๆๆ
เขาเรียกอะไรนะเลเซอร์ เราลองไปติดต่อได้ออกแบบแล้วแบบทำแบบมาแล้วก็มาลองขายมันก็ยังทำได้นะมันไม่ใช้ต้นทุนเยอะเลยมันอยู่ที่ว่าไอเดีย
อืมๆ ได้ได้ค่ะได้ๆๆๆ
มันไม่ใช้ต้นทุนเยอะถ้าลองขายแล้วมันติดอะ Etsy คือข้อดีคือเป็นแบบไปก่อนแล้วบอกลูกค้าว่าสั่งทำกี่วัน แล้วค่อยส่งลูกค้ารอได้อันนี้คือข้อดี
ใช่ๆๆๆใช่ๆ ใช่ๆและนี่คือข้อดีค่ะข้อดีข้อดี
นะครับทางฝั่ง Etsy ถ้าเกิดใคร ข้อดีดีมากๆเลยอันเนี้ยผมค่อนข้าง ชอบนะชอบในเรื่องของแบบ เขามีลูกค้าพร้อมจะจ่ายแล้วก็รอได้จะต่างจากฝั่งที่ผม
ใช่ คือเข้าใจไงคือ <chuckles> ลูกค้าเออใช่คือทุกคนน่ะชอบก็ชอบถามว่าทำไมพี่เฟิร์นยังขาย Etsy บางครั้งยอดมันไม่ได้ดีแล้วแบบเมื่อก่อนเราแบบโอ้โฮวันสมมุติอะเมื่อก่อนวันละแบบ5ออร์เดอร์10ออร์เดอร์อย่างเงี้ยวันนี้แบบเดี๋ยวนี้เหลือแบบ1ออร์เดอร์หรือบางครั้งอาทิตย์หนึ่งมีไม่กี่ออร์เดอร์ก็มีนะช่วงที่มันไม่ดีอะแล้วเฟิร์นก็เลยบอกว่า
อือฮึ
เรารัก Etsy อะคือมันเหมือนว่าถ้าเกิดเราได้ทำงานที่เราชอบอะ เราก็ยังทำนะเออเราไม่ได้แบบว่าอะไรเพราะว่าแบบมันก็สนุกดีเหมือนที่เฟิร์นบอกว่าเขาหาของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลกให้แฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะมีร้านหนึ่งที่เฟิร์นทำเป็นกระดุมอะไรที่เฟิร์นเคยเล่าอะนะคะเขาก็จะแบบเหมือนเขาจะมาเนี่ย
อืมนะครับ อืมครับ
มันเป็น fan art อันนี้ทำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอทำให้เขาเสร็จเขาก็แบบบางอันเราออกแบบให้โดยที่แบบ เขายังไม่ได้จ่ายเงิน เขาก็แบบตกใจ ทำไมเราทำให้เลย บอกว่าเลือกมาเหอะ เอาอันไหนเดี๋ยวทำ เดี๋ยวก็จะลงขายอันนั้นแหละ <chuckles> เขาก็แบบ
อืม
เออ ๆ มันก็โอเค เพราะเรารู้ว่า ต่อให้เขาเอารูปเราไป เขาก็ทำอะไรไม่ได้ไง
อือฮึ
แล้วเขาก็แบบ เออ นี่เขาจะมา
อา
ฮาโลวีน เอ๊ย ฮันนีมูนที่สมุย ที่อะไรอย่างเงี้ย เออ มีที่แนะนำไหม อะไรก็ได้ แบบก็สนุกค่ะ คือเหมือนพอถามว่าจะขายของใน eBay หรือ Etsy หรือจริง ๆ Marketplace หรือสินค้าอะไรอะ เฟิร์นก็ยังเชื่อเรื่องว่าให้เราอย่างน้อยมีความสนุกกับมันสักหน่อยอะ คือถ้าไม่เลยมันฝืนเกินไปอะ
อา
มันจะอึดอัด คือไม่ใช่บอกว่า
ถ้า ขายแบบเครียดๆแบบ
เออ เออ เอาอย่างงั้นใช่ๆ
ขายไปแล้วแบบโอ้โฮจะโฟกัสว่าต้องขายให้ได้ต้องได้ยอดเท่านั้นคือมันจะเริ่มเครียดแล้วมันจะไม่สนุก
ใช่ ๆ ๆใช่ๆ
ถ้าสนุกกับการคิดการแบบเฮ้ยทำยังไงให้
อา
อย่างของ Etsy ก็ทำยังไงให้หาแบบใหม่ๆทำให้แบบมันมีความสุขทำให้มันมาสวยๆหรือในสิ่งที่เราแบบรู้สึกว่า
ใช่ อาใช่ๆ ใช่ๆ
เฮ้ยเราอยากได้แบบประมาณนี้ลูกค้าน่าจะชอบเอ๊ะถ้าไม่ชอบเราจะปรับเป็นแบบไหนเนาะเออมันก็จะมีความสนุกในการทำ
อืม อือ ๆ ๆ ๆใช่แต่ก็ ใช่ ๆ ต้องมีความสนุก
นะครับ
1 แต่สมมุติว่าถ้ามีปัญหาเรื่องเงิน เรื่องรายได้ อันนี้ต้องคุยกันยาวนะ ต้อง แพลน กันดี ๆ คืออย่างงี้
อืม
คือทำงานที่ชอบใช่ แต่ถ้ามันมีเรื่องภาระการเงินน่ะค่ะ เราก็ต้องปรับแผน แต่เราจะทำยังไงให้มันมีความสนุกกับมันด้วยอะ เพราะเฟิร์นเชื่อว่าสุดท้ายถ้าเราแบบ
อืม
คือมันต้องหาเงินแหละ แต่มันก็ต้องบาลันซ์ให้ได้ด้วย แล้วเฟิร์นก็เจอหลายคนที่เขาแบบบางงานเขาไม่ได้อยากทำนะ เฟิร์นก็บอกว่า อะ ถ้าไม่อยากทำ ทำไปก่อน จะทำกี่เดือน แล้วเก็บเงินเท่านี้ ลงทุนอันไหน เช่น สมมุติจะซื้อของมาทำ Etsy อะไรอย่างงี้เนาะ พวกงานคราฟต์ งานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ลองหาเลย
นะครับ
หาว่า อะ สมมุติว่าเหมือนที่พี่เฟรนดูอย่างเงี้ย อะ เป็นพวงกุญแจอย่างเงี้ย เราไปซื้ออะไหล่สำเพ็งนู่นนี่นั่นมา สั่งของจีนมา แต่เลเซอร์เป็นงานไทยนะ เป็นงานตอกให้มันดูแบบเป็น craft ได้ไหม เราจะเล่าเรื่องยังไง ระหว่างนี้ไม่ทำ ทำอะไรไม่ได้ก็ลง TikTok ไหม ลง IG ไหม ว่าเรามีร้านอย่างงี้อยู่ แล้วก็ทำไปเรื่อย ๆ อะค่ะ ให้ Etsy มันค่อย ๆ feed ไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เออคือสุดท้ายต้องวางแผนแหละเรื่องการเงิน
อะนะครับอ้อ ข้อดีของ Etsy คือสามารถเชื่อมกับไอจีได้ด้วยอาอันนี้ต้องบอกเนาะ
อ๋อ ใช่ ๆ ๆ เราใส่เว็บไซต์ได้ อีกอันหนึ่งก็คือ คือถามว่าทำไมถึงเชียร์ Etsy เฟิร์นเนี่ยให้มองอย่างงี้ ถ้าเรามีแบรนด์ของเรา หรือมีสินค้าของเราอยู่แล้วอะค่ะ คือ Marketplace อื่นน่ะเขาไม่ให้ eBay Amazon ไม่ให้ Etsy เป็นที่เดียวที่ให้ว่าสามารถลง IG ได้ ลงลิงก์เว็บไซต์ได้ ลงเฟซบุ๊กได้
อืม
คือมันเป็นข้อดีตรงนี้ แล้วก็ เลยรู้สึกว่าถึงไม่มียอด แต่มันก็ยังทำให้คนรู้จักร้านเรามากขึ้น เออ ถ้าเป็นคนใหม่นะ
อา
เฟิร์นอยากให้มองจุดนี้ด้วย อย่าแบบ อย่านึกถึงแต่ยอดขาย
นะครับ
เอาแล้วกัน เอาอย่างงี้แล้วกัน
ใครฟัง
ก็ลอง
ใครฟังอยู่เนาะแล้วสงสัยอยากได้ไอเดียคำถามเพิ่มพิมพ์มาได้นะครับคือจริงๆเฟิร์นอะเฟิร์นจะมีกลุ่ม Etsy อยู่แล้วก็
ค่ะใช่
ที่ตั้งขึ้นมาชื่อ Etsy ไทยไอ้คนขายเนาะ Seller Etsy เนาะที่แบบตั้งไว้แล้ว
ใช่ ๆ
ให้สอบถามข้อมูลกันได้อะเนาะ ใช่ไหมอะก็
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นเดี๋ยวค่อยเอาลิงก์แปะไว้ให้
เดี๋ยวไปเข้ากลุ่มนั้นก็ได้ นะครับเดี๋ยวเฟิร์นเอาลิงก์แปะไว้ให้เดี๋ยวไปเปิดนะครับคราวนี้ก่อนจะไปทางฝั่งผมบ้างฝั่ง
ได้ค่ะ
eBay นะครับ ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยอยากเรียน ขายของหน่อยขายของหน่อยคือผมกับเฟิร์นอ่ะคุยกันว่าเดี๋ยวจะอยากจะเปิดคลาสนะครับซึ่งสอนทั้ง2แพลตฟอร์มให้ลองเลือกกันเลยดูว่าจะ
<chuckles>
เลือกแพลตฟอร์มไหนที่ถูกใจหรือขายน้ำมันทั้ง2ที่เลยก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้สอนแพงถามว่าไลฟ์วันนี้เนี่ยแนะนำคอร์สจะขายด้วยใช่ไหมใช่นะครับอันนี้บอกตรงๆแต่ไม่ต้องมาเรียนก็ได้ถ้าคิดว่าเอ้ยอยากไปลองทำก่อนเพราะผมมาคนเดียวก็สอนมา2คนก็สอนเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ใช่
ผมต้องการทบทวนผมต้องการอัดคลิปวิดีโอ คือถ้าเกิดมันมีคนนั่งฟังอ่ะแล้วเราพูดไปด้วยอ่ะเราจะพูดได้เต็มที่เราจะสอนในเรื่องที่แบบเพราะว่าบางทีถ้าเกิดอยู่คนเดียวเอ๊ะจะพูดอะไรไปจะพูดปัญหาบางทีแบบไม่มีคนถามปัญหา
เอาจริง ๆพี่เฟรน มันอาจจะเป็นข้อเสียอันหนึ่งเลยสำหรับเฟิร์นกับพี่เฟรน คือเราอยู่มานานจนเรา
ใช่
มองลืมปัญหาของมือใหม่ไปแล้วอะ
ใช่ ครับ จริงๆคือการที่อยากเปิดสอนเพราะว่าเราอยากรู้ว่าคนที่เขายังไม่เคยลงหรือมือใหม่ๆอ่ะเขามีคำถามอะไรเพราะว่าผมก็ทำกับผมทุกวันน่ะผมไม่ต้องเปิดสอนก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูไม่อยากให้ดูเลยไม่รู้ใครเห็นแวบๆเห็นไหม
เราลืมไปแล้วว่ามันต้องทำอะไรบ้างวะ อืม
อันนี้คือยอดใน90 วันของผม
อืม <laughs>
นี่คือผมไม่ต้องเปิดสอนก็ได้นะผมก็ขายไปเรื่อยแต่ว่าที่ทำคือเราต้องการรู้ว่ามือใหม่หรือว่าคนที่
เออ เออ
ที่มีปัญหาเขาเจอปัญหาอะไรบ้างเราจะได้ช่วยเราจะได้เก็บเป็นข้อมูลเพราะผมรู้สึกว่ามันแต่ละคนมันเจอปัญหาไม่เหมือนกันผมเจอมาหมดแล้วโดนปิดร้านโดนลูกค้าขอคืนเงินของหายโดนนู่นนี่นั่นน่ะคือโดนมาหมดแล้วแต่คราวนี้เราไม่รู้คนที่เขาไม่เจอกับเราเขาจะโดนไหมหรือว่าเขาจะมีปัญหาอะไร
ใช่ อา ๆๆอา
แล้วก็อย่างนึงคือการสอนเนี่ยผมได้อัดคลิปพอได้อัดคลิปปุ๊บผมก็จะให้คนที่เขาเคยลงแล้วเขายังแบบยังไม่ success อะได้ดูซ้ำอ่ะอันนี้คืออันนี้จริงๆมาคนเดียวก็สอนแต่ว่าเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดสอนฟรีไปเลยอ่ะมันดูแบบ
อืมๆ
เปลืองแรงเราเกินไปคือมันไม่ได้มีความกระตุ้นให้คนอยากจะขายหรือว่าอยากจะตั้งใจใช่ไหมครับก็เลยเปิดสอนเนาะอันนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะก็คือผมจะเปิดสอน25ตุลา นะครับลง1ท่านนะ 5,900 บาทนะครับแล้วก็ถ้าลงแค่คอร์สเดียวคือจะเลือกลง eBay หรือ Etsy ก็ได้แค่ 3,900 แต่ถ้าลง2คอร์สอ่ะขออนุญาต 5,900 นะครับตอน1ท่านแล้วก็เฟิร์นก็จะมีกลุ่มที่มีคลิปวิดีโอดูย้อนหลังปรึกษาได้ตลอดผมก็จะมีกลุ่มที่ดูย้อนหลังและปรึกษาได้ตลอดเช่นกันอ่ะอันนี้อันนึงนะครับคราวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ